คุณผู้ชมคะและในช่วงของ I am number 9 นะคะ วันนี้ปุ๊กอยู่ที่บริษัท Praram9 Network ค่ะ ที่ชั้น 7 อาคารสวิสโซเทลเลอคองคอร์ดนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยปกติแล้วนะคะในทุกๆวันเสาร์เขาก็จะมีกิจกรรมนะคะในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับนักธุรกิจเครือข่าย Praram9 Network นะคะมากมายทีเดียวค่ะที่จะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ วันนี้ต้องถือว่าปุ๊กมีโอกาสดีมากๆนะคะที่ได้มาเจอเขาใช้คำว่าเป็นบุคคลดีเด่นแห่งปีเลยก็ว่าได้นะคะ ที่เขาสามารถประสบความสำเร็จในแวดวงของการทำธุรกิจเครือข่าย ถ้ามองแล้วเนี่ยนะคะเขาทำมาแล้วทั้งธุรกิจเครือข่ายทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะ เคยได้รับรางวัลนะคะนักขายตรงไทยดีเด่น ประจำปี 2544 นะคะเรียกได้ว่าตั้งแต่ยุคเริ่มต้นเลยนะคะ จากสมาคมขายตรงแห่งประเทศไทย และถือว่าเขานะคะเป็น1ใน 10 มนุษย์เงินล้านของประเทศไทยนะคะจากนิตยสาร Leader Time ด้วย แล้วก็ได้รับคุณวุฒินะคะท่องเที่ยวทั่วโลกมามากมายทีเดียวค่ะแหมพูดมาขนาดนี้ไปทำความรู้จักกับเขาเลยดีกว่าค่ะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ คุณไตรสิทธิ์พิริยะเมธานนท์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหปุ๊กพูดมาขนาดนี้หลายคนบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นใครอยากจะรู้จักจังเลย
สวัสดีครับ
ต้องถามว่าตัวคุณไตรสิทธิ์เนี่ยเริ่มเข้ามาทำความรู้จักกับธุรกิจเครือข่าย นานแค่ไหนยังไงแล้วคะเพราะว่าเห็นจากรางวัลที่ได้มานานมากเลยนะคะ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมทำธุรกิจเครือข่ายตั้งแต่ปี 30 นะครับ
โอ
ก็ประมาณ10กว่าปี
้ ค่ะ
30 38แล้วกันนะเพราะว่า
ค่ะ
30 เนี่ยขายตรงเข้ามาในเมืองไทยแต่ว่าตัวเองเนี่ยก็คือทำมาในระบบมา15
ค่ะ
ปี
โอ้โหนานมากเลยต้องถามเลยว่าทำไมถึงกล้าที่จะตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจเครือข่าย
นะครับ ครับ ครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยคือในอดีตเนี่ยผมเองก็เคยทำงานประจำครับ
ค่ะ ค่ะ
เคยเป็นพนักงานบริษัทเอกชนที่หนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่างานเดิมเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้
อืม
ผมได้มีโอกาสได้สัมผัสธุรกิจเครือข่าย
ค่ะ
ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของคนไทย
ค่ะ
แล้วก็ได้ลองทำดู
ค่ะตอนนั้นที่เราตัดสินใจทำมันมีอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจ
นะ ครับ
หรือว่าเราแหมเราฟังแล้วมันโอ้ยมันใช่เลยมันเนี่ยแหละมันคือโอกาสหรือว่า
ครับ ครับ
มันคือเส้นทางของอนาคตที่จะก้าวไปสู่จุดนั้น
ครับ
มันมีอะไรตรงไหนเป็นแรงบันดาลใจคะ
คือสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเนี่ยนะครับเรื่องของอิสรภาพ
อืม
ด้านการเงินเรื่องของเวลา
ค่ะ ค่ะ
เรื่องอิสรภาพเรื่องของความคิด
ค่ะ
ก็คือเราไม่ต้องเช้าเข้าตึกเย็นออกตึกเช้าเข้าตึกเย็นออกตึกอย่างเงี้ยเช้าตอกบัตรเย็นตอกบัตร
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งชีวิตนั้นคือชีวิตแบบเดิมๆ
อืม
เราเองเนี่ยเป็นคนที่ หาโอกาสอยู่แล้วครับพอมาเจอโอกาสธุรกิจเครือข่ายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมมองว่าทุกคนเนี่ยสามารถทำได้
ค่ะ
นะเพราะเราเห็นตัวอย่างนะครับในธุรกิจอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือมีคนสำเร็จเยอะมากนะครับแล้วก็มีหลายบริษัทด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะประสบการณ์ก็เลยอยู่ในธุรกิจเนี้ย15 ปีเพราะว่าเราต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆ
ค่ะ มีคนบอกว่าการทำธุรกิจเครือข่ายไม่ต่างอะไรจากการเป็นเซลแมนการขายของ
ครับ ครับ ครับ
ในมุมมองของคุณไตรสิทธิ์มองยังไงคะ
ครับ ครับในความเป็นจริงเนี่ยนะฮะก็คือถ้าเรามองว่าเป็น นักขายก็คือขายนะ
อืมค่ะ
แต่ผมมองว่าถ้าเราเป็นนักธุรกิจก็คือมองว่าเป็นนักธุรกิจเพราะว่าการขายเนี่ยคือซื้อมาขายไปจบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าการสร้างเครือข่ายขนาดใหญ่เนี่ยเราต้องมีองค์ประกอบ
ค่ะ
ในการที่ต้องมีระบบหรือว่ามีเครื่องมือต้องมีกระบวนการหรือวิธีการครับ
ค่ะ อืม
ในการสร้างคนเพราะว่าถ้าขายวันนี้ยอด100
ค่ะ
ล้านพรุ่งนี้เราหยุดเราไม่มียอด
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราสร้างทีมนะครับเราสามารถเกษียณได้
ค่ะ อืม
ครับอันนี้คือมุมมองของนักสร้างธุรกิจเครือข่ายแบบมืออาชีพ
คือ ค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่นักขายนะแต่เขาเป็นนักสร้างธุรกิจที่มันจะต้องเป็นระบบแล้วทุกอย่าง
ครับ ครับ
มันมีแบบแผนเอาไว้ซึ่งถ้าทำได้ตามนั้นนั่นหมายความว่าคุณอิสรภาพจริงๆคุณเกษียณตัวเองได้จริงๆนะคะหลายคนอาจจะบอกว่าอ้าวในเมื่อทำดีอยู่แล้วแล้วเปลี่ยนไปเรื่อยๆทำไม
ครับ ครับ เกษียณได้เลย ครับในความเป็นจริงเนี่ยนะฮะบางองค์ประกอบบางอย่างเนี่ยเราควบคุมไม่ได้
ค่ะ
นะครับ หลายบริษัทมีจุดเด่นนะ
ค่ะ
บางทีเนี่ยบริษัทดีสินค้าดีแผนไม่ดีไปไม่รอด
ค่ะ
บางทีครับบริษัทดีสินค้าไม่ดีแผนการตลาดดีก็ไปไม่รอด
ค่ะ
บางทีบริษัทดีสินค้าดีแผนดีโอกาสไม่ดีก็ไปไม่รอด
ค่ะ
บางทีบริษัทดีสินค้าดีแผนดีโอกาสดีแต่จังหวะเวลาไม่ดีก็ไปไม่รอด
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องมีบริษัทดีสินค้าดีแผนการตลาดดีโอกาสดีจังหวะเวลาดี
อืม
ทีมงานดีแล้วก็ต้องเครื่องมือดีครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่คือองค์ประกอบที่จะประสบความสำเร็จ
นั่นหมายความว่าหลายๆบริษัทนะคะที่ตัวคุณไตรสิทธิ์ได้มีโอกาสได้เข้าไปทดลองทำ
ครับ ครับ ครับ
แรกๆมันอาจจะดีแต่มันไม่ดีทั้งหมด
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะอยู่ยาวนาน
ครับ
มันก็ไม่มี
ใช่ครับสิ่งหนึ่งเนี่ยนะคือเรา
อืม
control การทำงานได้ control ทีมงานได้แต่เราไม่สามารถ
ค่ะ ค่ะ
control เจ้าของธุรกิจได้
ค่ะ
นะครับอย่างเราทำอยู่เนี่ยเขาปรับเขาเปลี่ยน
ค่ะ
นะครับเขาอาศัยความถูกใจแต่ไม่ถูกต้องอย่างนี้ฮะเจ้าของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เรื่องของสินค้าเรื่องของแผนเนี่ย
อืม
เรื่องของการทำทีมเราทำได้
ค่ะ
แต่เรื่องของเจ้าของบริษัท เราทำไม่ได้
ค่ะ
นะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอแบบนี้
อืม
แต่วันนี้ที่ผมตัดสินใจ Praram9เนี่ยเพราะผมว่ามองว่าเจ้าของ
ค่ะ
ธุรกิจเนี่ย คือเขาตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ
เขาวางโครงสร้างในสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ
ผมเองก็อยากจะเลือกเจ้าของที่ถูกต้องตั้งแต่ทีแรก
ค่ะคุณไตรสิทธิ์รู้จักกับบริษัท
ครับ
Praram9 Network ได้ยังไงต้องยอมรับว่าเราเป็นน้องใหม่นะคะในตลาดของ
อ๋อ ครับผม ครับ
โลกเครือข่าย
จริงๆเนี่ยนะผมต้องขอขอบคุณอาจารย์เสริมวิทย์นะฮะซึ่งผมเองเนี่ยเคยทำระบบด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
บริษัทของคนไทย
ค่ะ
ซึ่งเติบโตยอดมีพันล้านเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ผมเองเนี่ยทำแบรนด์ส่วนตัวแล้วก็มีออซอสส่วนตัวผมได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับอาจารย์เสริมวิทย์
อืม ค่ะ
นะครับในการที่จะสร้างระบบด้วยกันในความเป็นจริงเนี่ยผมติดตามข่าว
ค่ะ
Praram9 เมื่อประมาณ1
ค่ะ
ปีที่แล้วแต่ผมไม่ได้ตัดสินใจที่นี่
ค่ะ ตอนนั้นทำไมถึงยังไม่ตัดสินใจ
ครับ เหตุผลเพราะว่าเราเองเนี่ยได้คุยกับเจ้าของที่หนึ่งแล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็เชื่อในเจ้าของคนนั้น
ค่ะ
แล้วก็ตัดสินใจทำที่นั่น
แล้วด้วยมารยาทเนาะของนักธุรกิจเครือข่ายว่าสมมุติว่าถ้าเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ ตัดสินใจไปแล้ว
ตัดสินใจแล้วเราก็ต้องต่อให้มีบริษัทไหนมาเราก็ต้องยึดมั่นกับบริษัทที่เราทำอยู่
ครับ ครับ ใช่ครับ
แต่ค่ะ
ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งผมได้หยุดโดยที่ปล่อยเกียร์ว่างตัวเอง
โอ้
มานั่งทบทวนเพราะว่าช่วงนั้นเกิดอุบัติเหตุด้วยครับ
ค่ะ
เขาก็ เราก็เลยทบทวนอะไรบางอย่าง
ค่ะ
หลังจากช่วงที่ว่างก็ได้มีโอกาสได้คุยกับอาจารย์เสริมวิทย์
ตอนนั้นต้
เรื่อง Praram9
องถามคุณไตรสิทธิ์เลยว่าตอนนั้นเรามีนักธุรกิจต้องยอมรับนะว่าเราเป็นเหมือนแม่ทีม
ครับ ครับ ครับผม
แล้วเราก็จะมีโอ้โหลูกทีมมากมายมหาศาลเลยและยิ่งเป็นนักธุรกิจเงินล้านแบบนี้เรามีคนที่แบบอยู่ในทีมเรามากมายมหาศาลแค่ไหนคะ
ครับ ครับถามว่าในช่วงที่สร้างเมื่อบริษัทเดิมนะฮะที่เป็นของคนไทยเนี่ยที่พันล้านเนี่ยก็มีเป็นหมื่นๆคนเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ โหเยอะมาก
แต่ว่าการเปลี่ยนแต่ละครั้งเนี่ยเขาไม่ได้ตามเราทั้งหมดฮะ
อืม อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์และก็ผลประโยชน์
ค่ะ
นะบางทีเนี่ยเรามา
ค่ะ
แต่เขาก็ห่วงอนาคตของเขา
เหมือนกับเขาก็ไม่อยากเริ่มต้นใหม่
ใช่ครับเพราะว่าการสร้างแต่ละครั้งที่บอกครับคือมันต้องใช้เวลา
ค่ะ ค่ะ
นะมันต้องมี step ของมันว่า1 2 3 ทำยังไงนะฮะ
ค่ะ อืม
แต่วันนี้เนี่ยที่ผมตัดสินใจ Praram9เนี่ยเพราะว่าผมได้มีโอกาสได้คุยกับทีมบริหาร
ค่ะ ค่ะ
ทั้ง MD แล้วก็ลูกเจ้าของที่ Praram9
ค่ะ คือก็เชื่อมั่น
เชื่อมั่นมาผมได้ฟัง vision นะครับผมเห็นความตั้งใจ
ค่ะ ค่ะ
ผมชอบความถูกต้องผมเห็นความโปร่งใส
ค่ะ ค่ะ
ผมชอบนักธุรกิจน้ำดี
ค่ะ
วันนี้ผมก็เลยผมเชื่อว่าแนวคิดของเขาเนี่ย ดีแล้วความตั้งใจเขาดี
ค่ะ อืม
ผมเองก็อยากเลือกสิ่งดีๆเพราะการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่เนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งตัวเองและก็ทีมงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ Praram9เนี่ยผมว่ามันมีจุดแข็งเยอะมาก
ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าที่มีตำนาน
ค่ะ
แผนการตลาดที่ทันสมัยรองรับคนตั้งแต่รากหญ้าจนถึงระดับสูง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็โอกาส ซึ่งตอนนี้โอกาสของเรามหาศาลครับ
ค่ะ
แล้วก็จังหวะเวลาของเราอยู่ในช่วงที่กำลังยังไม่
ค่ะ
take off นะครับ
ค่ะ
กำลังที่จะวิ่งกำลังจะ
ค่ะ
take
ค่ะ
นั่นนี่คือโอกาสครับ
เหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลัง
ครับ
warm up นะคะกำลังแบบอุ่นเครื่องเพื่อจะก้าวไปสู่ข้างหน้า
กำลัง warm ใช่ครับ ใช่ครับ
ตัวคุณไตรสิทธิ์เองนะคะเรียกได้ว่าทำธุรกิจมามากมายเลยนะคะแล้วพอมาเริ่มตรงนี้นะคะมาทำตรงนี้ต้องหลายคนบอกโอ้โหการเปิดตลาดและโดยเฉพาะบริษัทถ้าจะบอกว่าเราเป็นน้องใหม่ในวงการมันจะยากแค่ไหนอย่างไรหลายคนบอกอยากตัดสินใจแต่โหจะไหวไหมเนี่ยเพราะว่า
ครับ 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 ครับ
เคยฟังหลายคนนะคะพอบอกว่าเนี่ยสนใจไหมคะมีธุรกิจตัวเนี้ยมีความน่าสนใจด้วยหลายสิ่งหลายอย่างพออ้าวโอ้ยผลตอบแทนสู้บริษัทนั้นไม่ได้เรื่องการจ่ายผลตอบแทนอันเนี้ยในฐานะที่ผ่านมาแล้วมากมายหลากหลายบริษัทมีมุมมองในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับ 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 จริงๆแล้วเนี่ยนะผมว่าแผนการตลาดมันอยู่ที่ว่าระบบครับอยู่ที่วิธีการ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่ Praram9 Network เนี่ยเขาสร้างมาให้ทุกอย่างเลย
ค่ะ
แม้กระทั่งชุดเริ่มต้น
ค่ะ
นะเขาทำเป็นแฟ้มนำเสนอแฟ้มมืออาชีพ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเนี่ยผมมองว่าหลายบริษัทเนี่ยดีหมดนะ
ค่ะ
แต่บริษัทไหนบ้างที่โรงเรียนสอนธุรกิจชัดเจน
ค่ะ
ซึ่ง Praram9เนี่ยเราสอนคนที่ไม่รู้
ค่ะ
ให้คนให้รู้
ค่ะ
สอนคนที่ไม่เก่งให้เก่ง
ค่ะ
สอนคนที่ไม่เป็นให้เป็น
ค่ะ
สอนคนที่ไม่เป็นมืออาชีพให้เป็นมืออาชีพเพราะว่าเราเนี่ยคือสำคัญคือทีมแล้วก็ระบบฝึกอบรมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในการเดินว่า step ที่1 2 3ทำยังไง
ค่ะ
ผมมั่นใจครับว่าถ้ามาที่ Praram9เนี่ยไม่ว่าคุณจะจบอะไร นะครับเรียนอะไรมาไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้
ค่ะ ค่ะ
มาที่ Praram9 เนี่ยนะครับทุกอย่างเนี่ยจะเป็นคำตอบทั้งหมดเลย
อืม
ครับ
ในฐานะที่เป็นนักธุรกิจเครือข่ายที่ประสบความสำเร็จนะคะแล้ววันนี้มั่นใจกับ
ครับ
Praram9 Network แล้วขออนุญาตแลกเปลี่ยนประสบการณ์ไปสู่คุณผู้ชมที่กำลังติดตามชมรายการในช่วงของ
ครับ
I am Number 9 อยู่เนี่ยนะคะการจะเป็นนักธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จเหมือนอย่างที่คุณไตรสิทธิ์ทำอาจจะเป็นเคล็ดลับที่ตัวเองใช้อยู่ก็ได้
ครับ ครับ
เราจะต้องเป็นบุคคลแบบไหนหรือว่ามีแนวทางในการทำงานยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจับแนวคิดเนี่ยมันเป็นเรื่องของความจริงใจ
ค่ะ ค่ะ
และความซื่อสัตย์ครับแล้วก็มนุษยสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
คือหลักๆคือจริงใจซื่อสัตย์มนุษยสัมพันธ์
ค่ะ
สิ่งหนึ่งคือบางทีเนี่ยนะครับคือถ้าเราไม่มีความจริงใจกับทีมงาน
ค่ะ
ทีมงานก็ไม่เดินตามเรา
เหนื่อยเนาะ
ใช่ครับแต่ถ้าเราจริงใจกับทีมงานทีมงานก็เดินตามเรา
ค่ะ
นะนี่คือเคล็ดลับนะสำคัญก็คือว่าเวลาเราเจอปัญหาเนี่ยแน่นอนครับมันอยู่ข้างหน้าเราอย่าไปคิดเล็ก
ค่ะ
ถ้าเราคิดใหญ่ปัญหามันเล็กถ้าเราคิดเล็กปัญหามันก็จะใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราอย่าลืมความฝันที่เราเคยตั้งไว้นะครับแล้วก็ต่อเติมความฝันตรงนั้นไปนี่คือเคล็ดลับของผม
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าวันนี้หลายคนบอกโอ้โหอยากสมัครเป็นลูกทีมจังเลยเพราะว่าเห็นแม่ทีมมีความแข็งแกร่งแล้วก็มีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญขนาดนี้แน่นอนย่อมมีกลยุทธ์และวิธีการที่จะถ่ายทอดให้กับลูกทีมอย่างแน่นอนถ้าสนใจสอบถาม
ครับ ครับ ครับผม
รายละเอียดสมัครเพิ่มเติมมีเบอร์โทรไหมคะ
ครับ อ๋อยินดีครับก็อยากจะบอกครับว่าขอให้ก้าวไปข้างหน้านะครับแล้วก็ก้าวไปก้าวหาความสำเร็จก้าวไปพร้อมๆกัน Praram9 Network
ค่ะ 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 ค่ะ
ผมไตรสิทธิ์ พิริยะเมธานนท์นะครับ
ค่ะ
เบอร์โทรติดต่อสอบถามข้อมูลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
081 919 7181 ครับ
ขออีกสักรอบ
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ
089 951 5251 ครับ
ค่ะ
ยินดีรับใช้ครับทุกอย่าง
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่คือนักธุรกิจเครือข่ายต้องบอกว่าเป็นน้องใหม่ของ
ครับ
Praram9 แต่ฝีมือไม่ใหม่เลยใช้คำว่าอยู่ในยุทธจักรของธุรกิจเครือข่ายมาเนิ่นนานแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยน่าจะเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนนะคะที่จะทำให้บริษัท
ครับ
Praram9 Network นั้นก้าวเข้าไปนะคะอยู่ในทั่วทุกถิ่นของประเทศไทยไปร่วมกันปักธง
ครับ
นะคะแล้วก็เราก็จะร่วมกันมีสุขภาพดีด้วยใครสนใจอยากจะร่วมทีมนะคะกับคุณไตรสิทธิ์ก็เบอร์โทรขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณไตรสิทธิ์มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ